พี่นัทว่ายน้ำเร็ว
มาลิง ยิ้มกลัวอยู่ พี่ยิ้ม
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
มันจะโดดใส่
ตัวใหญ่ไหม ต้องปลดต้องปลดเดี๋ยวมัน
มาแล้วครับ
พี่นัทว่ายน้ำเร็วพี่นัทเป็นลิงพี่นัทว่ายน้ำเร็ว
หนึ่งสองสาม
มาลิง ลิง
อะไรล่ะ
เอาอีกดิ
ลิง
ถ้าไปเอาไม่ได้อยู่แล้ว
ลิงไม่เหมือนลิงอ่ะ
อ่าอ่า
พี่ฟอยมันก็แย่งบอลดิ เห็นไหม
เฮ้ย เฮ้ย
พี่บอกให้เธอไปเฝ้าพี่นัท
เฮ้ยก็ไม่เฝ้า จะทันได้ไงวะ
เออ โอ้ย ลิงอ้วน
ลิงอ้วนลิงไปไม่เป็น
เดี๋ยวนะใส่ใหม่ก่อนทำไมขึ้นอย่างนี้
ขึ้นไม่ได้ ไปใหม่
พี่ว่ายน้ำไป
อ่า
ใครลงน้ำ ป้าอยู่ไหนอยู่ป้าโดดเลย
มาเชิญพี่นัทลงน้ำ
ช้าแต่ชัวร์
ได้
อาป้าไม่ได้ชิงวันกันแต่ป๊าป๊าเป็นคนของพวกหนูเป็นลิง แต่หนูกับพี่โอ๊ตเป็นลิงนะป๊าไปเล่นลิงกันเถอะเออ
เป็นบอลได้หนึ่งแต้ม
พี่เล็กเป็นลิง
มามาจากไหน
พี่นัทเป็นลิง
โอ้โหตัวชูชีพเล็กไป
<laughs> ไม่ใช่พี่ยิ้มตัวใหญ่ไปเหรอ
ที่มันไข่มีแต่ตัวเล็ก
ยังเป็นลิงอยู่ หนูไปกับพี่นัท
พี่ดาเล่นน้ำไหมพี่ดา
ๆเอาเอาวะดาวลงมาเร็ว
รังแกคนตัวเตี้ย
ไปเลยไปเลยเข้าไปเลย
ถึงว่า
อาปองส่งให้ป้า อาป้าแล้ว ส่ง อาป้าส่งมา
ไม่ยากต่อไป
ป้าส่งมา
พี่นัทเป็นดีกว่าพี่นัทเป็นลิงเหรอ
พี่นัทกับหนูไปเรียนสองคน
แต่พี่นัดค่อยไหวเอา
ป้าส่งมา
อ่ะเป็นมอสเลยมอสเลย
แล้วใครเป็นลิง
เอายังไม่จับเลยไม่จับแล้ว
อันไหนมอสเป็น
<laughs> อย่าให้เขาจับบอลแย่งบอลเราได้สิ
แผนมองแผน
เออบางแผนกันก่อนไป
อ่ะนี่ไงอะแผนวางแผนโอเคเข้าใจยัง
เอาแปดเซนลงที่นี่ก็ได้กิน เอาบอล เราจะไม่เบีย
ครับ ตอนนี้เราใส่ไว้แล้วก็จะมายาม
ไม่พยายามไม่กู้
มากู้
มาเบิ้ง
มาดูนะครับ ที่เราทำไว้จะได้กี่ตัว ว้าย
ที่มันมีคนอื่นใส่ด้วยเรายามกับเขาไหม
ผมก็ว่างั้นแหละ
เพราะเผื่อเผื่อเผื่อ
เดี๋ยวปลาตายก่อน
เออปลาตายเราก็จะเอาไปกินก่อนอะไรเงี้ย
เดี๋ยวปลาตาย ก็ต้องดูก่อน เอ้าเราใส่ตรงนู้นมาไม่ใช่เหรอ
นี่เรื่องนี้ของเรา
ไม่ดูเหรอครับ
ก่อนก็ได้ขากลับไป เนี่ยเอานัดนัดหยิบไม้นี้พี่หน่อย
ไปลูก
ยางมันอยู่นะสองคน ใช่แล้วก็ยางกับเขาไป
ใช่ เขาก็ขี่เรือไปครับ
ที่เลยนะ
หลังครับ ก็คืน
หนูเต็ม
คงจะวิ่งกระโดดไปกระโดดมา ปลาครับ
ตาบอกให้ลงข่ายลงไม่ทันทำมาลงก่อนกดเลย
อ๋อนี่เหรอ
อืม
โอ้เขาคงจะใส่ยาวมาเลย
พยายาม
โอ้ดูดิ
เนี่ยติดตรงนี้ตรงนี้
อืม นะครับเนี่ยเขาใส่ไว้ครับ ยาวไปเลย ใส่ยาว
ตายไหม หายเขายาวอยู่นะ ต้นไม้มันจะตายมันดูน้ำท่วมไหมไม่ว่าตายนะ
ไม่ตายแล้วครับมันยืนต้นแล้วนะ
ว่าตาย มันท่วมมาเกินเดือน ไงติดตัวตัวใหญ่
อืมสั่นดึกๆเลย
ติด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 
อืม อืมอืม อืม โอ้นะ
ตรงนี้ติดแล้วตรงนี้ติดแล้วตัวนึงเร็วเร็วเร็ว
หลายตัวเลยเนี่ย
ไอ้ปลดแล้วเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
ติดหลายตัวเลย
รีบปลดรีบปลด
รูดดึงใหญ่เลย
รีบปลดรีบปลดเดี๋ยวมันเน่า
อย่างนี้เลย น่าเต็ม
เนี่ยโอ้ติดเยอะ ตัวใหญ่ไหม ต้องปลดต้องปลดเดี๋ยวมันเน่านะ
สงสัยกล้ามเยอะ
ปลาตะเพียน <laughs> เราสงสัยกล้าเยอะไปเลยปลาตะเพียนแน่เลย ตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหม โอ้กำลัง โอ้ยกำลังแดดเดียวเนี่ย ได้กี่ตัวแล้ว
เนี่ยเพิ่งมาเนี่ย
เอาเพิ่งมา
ครับหนึ่งแต้มครับ
หนึ่งแต้ม ตรงนั้นติดเยอะ หายไป นี่นี่นี่ตัวมันเนี่ย พี่นี่ตัวเนี่ย พี่ พี่
สอง
ตรงนี้สองตัวเนี่ยไม่ไม่ไม่ปลดอ่ะ เดี๋ยวถ่ายหลังกลับมาอีก เนี่ยทางเยอะ
อยู่ป่าพอดีนะ
ป่าลอง พี่มีคิดว่าลง แล้วพี่จะลงต่อจากเขาไหม ตะกองมีเรือนะแต่ตะกองบอกว่าต้องลงน้ำลงไทย
เหยื่ออะไรครับ
เพราะใครเรือลงไทยไม่ได้
ช่วงจันทร์
อ้าวลืมเอา นี่ไม้มัน
อืม พี่ย้ายที่ปะ
ที่ลงเพื่อมัน
น้ำสิ
เออตั้งแต่เรือไม่แบบเฮ้ยเฮ้ยปลาติดแล้ว ปลาปลาตาย
ติดกันแต่
อืมไม่ใช่หรอกครับ เลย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 มันเลย
ครับยามดังครับ ติดจับ ยังไง อืม
นี่คืออะไรอ่ะ
มีไข่ด้วยเปล่า
ปลาอะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป ปลานี่
อืม
ก็ ปวดนะครับเพราะว่า สงสารนะครับสงสารน้ำท่วมบ่อปลานิล เราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับเราก็แค่มาลงลงข่าย แต่แต่ผมจะไม่จับคืนเขานะครับ จับมาเป็นอาหาร
เว้ย อุ้ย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 อู
โอ้ยแต้มใหญ่แต้มใหญ่แต้มใหญ่นะครับ
้ รอบนี้สุดจัด
สุดจัดนะครับสุดจัดแล้วก็เราก็สงสารเนาะสงสารเพราะว่าปลามันออกมานะครับ
อืม อืมไม่รู้จะไปไหนเดี๋ยวมันตายนะ
ปลามันออก ใช่แต่มันตายแล้วมันหลงทางเราก็เลย มาช่วย กลับบ้าน ถูกไหมไป อืม บังฝ่ามือมินนะ
เดี๋ยว
เออเอา หายไปไหนวะ
เอาหาย
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ ยิ้มนะแสดงว่า มันไอ้นี่เราต้อง ไปทุ่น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  ไปทุ่นไปทุ่นเพราะว่า มาไปเลย อยู่ต้อง อยู่ต้องหลับอยู่
กลับบ้านแล้วครับ ดูครับพระอาทิตย์ครับ ได้สองตัวครับ
แล้วเราต้องไปยามของคนอื่นอีกอาจอาจจะเยอะ
เราจะไปดูขากลับ
อะไรนะ
เราจะไปดูขากลับ
ใช่เราจะไปดูป่าครับเผื่อเขา
เดี๋ยว
เขาเริ่มดูวันนี้
อืม มันลืมดู จะลืมดูตายปลาตายก็เขาเอาทิ้ง เสียดายของครับ เราต้องไปดูก่อน ดูพระอาทิตย์ครับ เฮ้ย
ได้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 เห็นไหม
ยิ้มกลัวอยู่ <laughs> ยิ้ม
ถ่ายดิถ่ายดิถ่ายดิ
มันจะโดดใส่ แล้วโทรศัพท์ดีก็ค่อย
เห็นแล้วเห็นหมุนแล้ว
นี่ครับ เจ้าเห็นเขียดตะปาดบ่ อุ้ย ยิ้ม มันโดดเกาะคอเลยตกใจ มุดน้ำได้ครับเขียดตะปาด เดินทางต่อกัน
พี่นัท
ครับ
สบายมาก
ได้สองตัว
พี่นัท อาป้า
โอ้ยลงอีกแล้วเหรอ ใครให้ลงอ่ะ
ล้างตัว พอดี เปื้อนโคลน
โอ้ย
ร่างกายเปื้อนโคลน
กลับบ้านแล้วไม่เหรอ
เดี๋ยวเขาขึ้นแล้วร่างกายเปื้อนโคลน
นอนนี่นะ
ทำไมแม่ถึงให้ลงอ่ะนัดนัดนัดปล่อยตาเลยนะ
ครับ ได้งูเล็กมา
สิ่งแรกที่
ได้งูตัวเล็กมา
ทำเวลาเจอบ้าน
ปล่อยครับนี่คือปล่อยจริงๆนะครับ
ปล่อยครัวเหลือครัวเกลี้ยงเลยอะครัวครัวไม่เหลือ
ปล่อยจริงๆนะครับ
ถ้ามันเห็นสูตรยาปุ๊บ
แม่มอสพี่นัทปล่อยงูตัวเล็กลงไปนะ
แต่แล้วฮะ
พี่นัทปล่อยงูลงไป มันตัวเล็กอยู่
สระว่ายน้ำจะตั้งใหญ่ไม่มาหรอก
รู้ได้ไงล่ะ
ตายตายละ ฝาน้ำใส่งู
อันนี้คอนโดอะไรครับนี่
พี่มันปกป้องได้ยี่ปกป้อง
กบ
โอเคปกป้อง แล้วก็ใช้วิชาการบุกเดือดตาโนจริง
จบคลิปครับ